อันนี้ทีมอ่าเอียบนะความนนี้น่อยครับคันนี้ทีมงานสารคดีอ๋อที่ถ่ายถ่ายทำอ่ะจะมีคุณโจคุณดิฟจากวงบอยสักร์เกลแล้วก็มีคุณโชคชัยเจริญสุขไปตั้งหลักถ่ายทําอยู่4วันนะฮะบนเขากะลาแล้วเขาจะเห็นลูกไฟแบบเนี้ยนะฮะอันนี้คือลอยเหนือถนนอันนั้นไม่ใช่ดวงจันทร์เหรอฮะไม่ใช่ฮะวิ่งเขาถ้าเป็นวิดีโอนะจะวิ่งวิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากเหรอวิ่งเร็วมากฮะวิ่งวิ่งเหนือถนนเนี่ยฮะด้วยความเร็ว ฮะแล้วก็ถ่ายเป็นวิดีโอได้แล้วก็ทาสารคดีออกมาตัวนี้นะคะอันนี้คือเห็นภาพที่นครสวรรค์ที่นครสวรรค์แต่ละดวงนี้ก็คือก็คือเป็นยานของเขาเหรอฮะเป็นยานของเขาเหรอ้านบนนะฮะข้างล่างนั่นคือไฟถนนนะฮะข้างบนคือยานอ๋ออนี่คือไฟถนนใช่ใช่ใช่นั้นคือยาฮะพุ่งพุ่งแล้ววิ่งวิ่งตลอดใช่ฮะพุ่งวิ่งวิ่งวิ่งแล้วแล้ว้เป็นยังไงฮะอันนี้คือจะเป็นที่นครสวรรค์จะเป็นลูกไฟกลมๆอย่างนี้ฮะจะลอยอยู่เหนือเหนือพื้นพื้นดินครับ ประมาณไม่ไม่เกินยอดไม้นะฮะ,ะแล้วก็จะหมุนจะหมุนแบบคล้ายๆจะเห็นไหมฮะจะมีแกนคือมันจะไม่เหมือนรถนะฮะรถต้องมีลำแสงอันนี้อันนี้ไม่ใช่รถก็คือว่าเขาจะมีแสงในตัวเองแล้วหมุนหมุนแล้วก็ลอยเหนือยอดไม้ไปเลยฮะจะเป็นจํานวนมากนะฮะซึ่งเราก็ไปยืนดูกันนะ,ะคะส่วนภาพนี้อันนี้ก็คือผู้ที่ถ่ายได้อันนี้คือมีม,มีมีร่างเรืองแสงจะเห็นว่ามีร่างเรืองแสงด้วยเหรอฮะร่างเรืองแสงลงมาเดิน เดินออกจากลวงไฟดวงนี้นะคะนี่จะเห็นลักษณะฮะนี่คือว่าเขาบอกว่านี่ฮาร่างเล็กมากเขาเขาขนาดไฟดับแล้วนะฮะยังเห็นร่างเขาเดินอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขามีร่างเรืองแสงตัวเขาจะเรืองแสงออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้มิตจจรฮอนเนตชาววิศวกรชาวอังกฤษเป็นคนบันทึกภาพได้ที่เขากาลาเขากลาเหมือนกันนะคะจะเห็นว่าร่างเขาจะเลืองแสงหมดเลยฮะเขาจะเดินในความมืดนี่จะไม่มีอันนี้คือบนท้องฟ้าใช่ไหมครับไม่นะอันนี้คือที่พื้นบนพื้นดินไร้หอยฮะไร้หอยเขาลงมาเดินนี่จะเป็นเรืองแสงหมดเลยนะคะครับอันนี้แสงของเขาที่มาจากอไหนครับอาจารย์ จริงๆถ้ามองว่ามนุษย์ต่างดาวเขาจะมีพลังของเขาเองพลังงานในตัวเองจะเหมือนแสงที่อ่อนแต่เป็นรูปคนเดินได้ประมาณนั้นค่ะแล้วร่างกายภายในของเขาที่ประกอบไปด้วยอะไรถึงจมีพลังงานออกมาแบบนั้นพอจะรู้ไหมหรือยังไงทางวิทยาศาสตร์ก็อาจจะพิสูจน์ไม่ได้เเข้าใจว่าเขาสามารถเปลี่ยนสถานภาพจากกายเนื้อไปเป็นกายละเอียดในเวลาอันรวดเร็วแสดงว่าโลกของเขาเป็นอีกเป็นอีกโลกนึงเลยนะมันเป็นอะไรที่ อยูว่าถูกเนื้อจินตนาการวัตถุพลังงานกลับไปกลับมาได้กลับมาได้กละมาแล่ไวัตถุกับพลังงานกลับไปกลับมาได้กลไปกลับมาได้ซึ่งซึ่งซึ่งมันเราเคยเราเคยอย่างว่าอันสไตน์ก็เคยพยายามที่จะศึกษาทฤษฎีนี้อยู่เหมือนกันทั้งที่จะแยกออกมาแล้วก็ผสมข้าอีกอะไรเงี้ยอย่างเรานี่ยังอยู่ในอันเดียวกันอยู่แต่ของเขานี่แยกกลับไปกลับมาแล้วไปเากลับไปแล้วลักษณะที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นเป็นวัตถุเรืองแสงคห็นเขาเนี่ยวัตถุหรือว่าจะเป็นตัวตนที่เรืองแสงสำหรับภาพนี้นนนะะะัอี้ จะเป็นรูปแบบพลังงานล้วนๆเลยนะฮะจะจะเปิดลงมาเป็นพลังงานเลยครับอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีรวมคือคือลงมาด้วยลักษณะเป็นพลังงานลงมาอันนี้เหมือนถ่ายได้ที่ยิ่งเราลองไปฟังตอนนี้มีมีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็ก็โทรเข้ามาแล้วก็มามามเล่าประสบการณ์ให้ฟังเหมือนกันไม่ทราบไม่ทราบตอนนี้อยู่ในสายไหมครับถ้าถ้าอยู่ในสายแล้วเชิญเล่าให้ฟังเลยครับไม่ทราบชื่ออะไรครับพี่น้อยนะคะอยู่จังหวัดอะไรครับขุจองหรือเปล่าใช่ครับใช่ครับอยู่กรุงเทพ อ๋อครับมีประสบการณ์เรื่องเรื่องนี้เหรอครับมีประสบการณ์เรื่องของ UFO เอฟโอเลยครับค่ะค่ะเป็นอย่างไรค,ครับคือ,คอเอาเอาเอาเป็นว่าจะเล่าให้ฟังว่าไม่ใช่ไม่ใช่ประสบการณ์ตรงก็วเราเดียวนะครับ,รบเ,เกิดจากการที่เราได้ไปปฏิบัติธรรมที่ภาคเหนือกับอาจารย์รับรัตนายาโน,โนนะค,ะครับเสร็จแ,แล้วเนี่ยท่านก็ฮัลโหลครับครับครับได้เลยสั้นๆเลยครับสั้นๆเลยเล่าเลยนะคะครับเล่าสั้นๆเลยครับ ท่านก็บอกว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์อยู่ที่สหร,รัฐอเมริกานะคะคชื่อศาสตราจารย์ด็อร์ก่อเอียดเก่งสกุล นะคะคมีภูมิลธรรมนาวอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะคะ,ะก็กลับมาลาง,งานมาแล้วก็มาบวชที่กับพระอาจารย์รัตน์เนี่ยนะคะแล้วก็ได้พูดถึงเรื่องอื่นๆพระอาจารย์รัตน์ได้สอนธรรมะเรื่องอื่นๆแล้วก็ได้พูดถึงว่ามนุษย์ต่างดาวได้เคยมาลงที่สวนบุรณะรักธรรมนะคะก็ทาให้ศาสญญตราจารย์ดรก่อเกิเก่งสกุลเนี่ยท่านบอกว่าท่านรับไม่ได้เรื่องนี้เพราะท่านเป็นนักวิทยาศาสตร<ช>์อาจารย์ที่สหรัฐอเมริกา นะคะคท่าบอกว่าขอให้เชื่อเรื่องอื่นได้แต่ขอเรื่องนี้เรื่องเดียวขอไม่เชื่อนะคะและ้วตอนหลังเนี่ยท่านก็ไปดูท่านท่านก็ไปเที่ยวตามไล่ไล่ขั้นบันไดน,นะคะ,ะเสร็จแล้วก็จะมีให้คนตามถ่ายวิดีโอรปรากฏว่าพอตอนเย็นเนี่ยเอาภาพถ่ายเนี่ยมาดูปรากฏว่าก็เห็นจาน UFO เนี่ย มีภาพด้วยค่ะมีภาพด้วยตอนนี้พี่มีมีภาพเนี้ยอยู่มีภาพวิดีโอนี้อยู่คือขอมาด้วยไงฮะก็จะตามตามอยู่ห่างๆนะคะพอมาดูตอนเย็นถึงจะเห็นแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือไปที่ลำพูนไปที่อะไรนะเขาเรียกเอาล่ะครับแต่ว่าแต่ว่าคุณเองก็เชื่อว่ามีใช่ไหมฮะสรุปเออแล้วแล้วแล้วตัวเองเนี่ยก็คือได้ได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์รัตตัวเองปฏิบัติสมาธิเพราะท่านจะบอกว่าคนที่จะเห็นได้เนี่ย จะต้องปฏิบัติสมาธิแล้วท่านก็พูดถึงอาจารย์ดรเทพนมเมืองแมนว่าจะต้องมีตาอย่างดรเทพนรมเนี่ยคือตาย้มเยิ้มอย่างเงี้ยถึงจะเห็นด้วยตาเปล่าได้โอเคค่ะก็บอกว่าควรที่เห็นเห็นด้ตาเปล่าอย่างเราเราตาตาเสียออาละครับเนื่องจากมีเวลาน้อยขอพระคุณมากที่โทรมาร่วมกันพูดคุยนะครับขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับ